ต่อไป ความหวังที่สิบบอกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุพึงหวังว่าเราพึงเป็นพระสกทาคามีเพราะสิ้นไปแห่งสังโยชน์สามและทำราคะโทสะโมหะเป็นสภาพให้เบาบางพึงมาสู่โลกนี้เพียงครั้งเดียวแล้วพึงทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ดังนี้ภิกษุนั้นควรเป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีลประกอบธรรมะเครื่องระงับจิตอันเป็นไปในภายในไม่ทำฌานให้เหินห่างประกอบด้วยวิปัสสนาเพิ่มพูนสุญญาคาร ถ้าปรารถนาจะเป็นพระสกทาคามีมาสู่โลกนี้แค่ครั้งเดียวนะ ยังไง สิกขาสามอย่าลืมสิกขาสามเพราะสิกขาสามเป็นเครื่องทำให้ประสบความสำเร็จดังกล่าวไป ในอรรถกถาอธิบายว่าสังโยชน์สามที่พระโยคาวจรละได้ด้วยโสดาปัตติมรรคท่านก็กล่าวไว้อีกเพื่อประโยชน์แก่การพรรณนายกย่องชมเชยสกทาคามิมรรค บทว่าราคะโทสะโมหานังตนุตตาความว่าภาวะที่ราคะโทสะโมหะเหล่านั้นเป็นสภาพที่เบาบางอธิบายว่าเพราะกระทำราคะโทสะโมหะให้เบาบางลง บางมากนะถ้าเป็นไข้ก็ไข้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะไม่ได้ไข้แบบนอนซมอะไรนะ ในคำนั้นพึงทราบความที่ราคะเป็นต้นเป็นธรรมชาติเบาบางด้วยเหตุสองประการ ประการแรกเพราะเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวและประการที่สองเพราะปริยุทธาน เป็นกิเลสที่มีกำลังอ่อน อธิบายว่ากิเลสทั้งหลายย่อมไม่บังเกิดขึ้นแก่พระสกทาคามีเนืองเนืองเหมือนเกิดแก่มหาชนผู้ท่องเที่ยวไปอยู่ในวัฏฏะพวกท่องไปในวัฏฏะเนี่ยนะมันเกิดบ่อยเกิดซ้ำเกิดซากเกิดเนืองเนืองมันเหมือนว่าไข้ขึ้นแทบจะไม่ค่อยสางเลยนะไม่ค่อยลดไข้เลยอ่ะมันเพิ่มมีแต่เพิ่มปริมาณของอกุศลคือราคะโทสะโมหะมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยนะเพิ่มองศาเพิ่มดีกรีไปเรื่อยๆองศาก็ใช้กับความร้อนดีกรีใช้กับน้ำเมา มันก็มีแต่เพิ่มเพิ่มแบบนั้นตลอดเวลาเนี่ยนะ เขาบอกว่าย่อมเกิดขึ้นเป็นช่วงห่างๆในครั้งคราวเหมือนหน่อพืชในนาที่ปลูกไว้ห่างๆแบบโอ้ยห่างมากนะบางทีวันหนึ่งเกิดครั้งเดียวหรือไม่ก็วันหนึ่งเกิดสองครั้งสามครั้งแค่นั้นน่ะซึ่งต่างจากปุถุชนเนี่ยไข้ขึ้นทั้งวันอย่างเงี้ยนะกิเลสมันกำเริบตลอดเลย อีกอย่างหนึ่งแม้เมื่อเกิดขึ้นก็ไม่เกิดขึ้นย่ำยีแผ่ซ่านปกปิดกระทำความมืดมนอนธการเหมือนเกิดแก่มหาชนผู้เวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะ มหาชนผู้ราคะเกิดในราคะมันก็รุนแรงถึงกับล่วงทุศีลเป็นต้นออกมาโทสะเกิดก็รุนแรงโมหะเกิดก็ลุ่มหลงเต็มที่แต่อกุศลเหล่านี้เกิดขึ้นก็เบาบาง เบาบางเบาบางเหมือนอะไร คือเป็นธรรมชาติเบาบางเหมือนชั้นแห่งเมฆหมอก แล้วก็เหมือนเหมือนแมลงเคล้าคลึง กลีบดอกไม้คือมันเบาบางมากอ่ะถ้าถ้าปุถุชนนะเหมือนอะไรบอกว่าเหมือนแบบฝนตกเมฆหนาเป็นสิบยี่สิบกิโลเนี่ยนะแล้วก็มันแบบฟ้าผ่าฟ้าร้องตกโอ้ยพระโสดาบันบางไปครึ่งหนึ่งพระสกทาคามีก็เหมือนกับเมฆที่มันทำให้มีร่มร่มแค่นั้นแหละ มีแค่ร่มร่มฉะนั้นอกุศลเนี่ยท่านเบาบางอย่างนั้นแหละไม่ได้หนาแน่นเหมือนกับปุถุชนที่ฟ้าผ่าฟ้าร้องฟ้าคำรามอยู่นั่นแหละ ในเรื่องนี้พระเถระบางพวกได้กล่าวไว้ว่ากิเลสทั้งหลาย ต่อกาลนานจึงเกิดขึ้นแก่พระสกทาคามีถึงอย่างนั้นก็เกิดอย่างหนาแน่นเพราะท่านยังอยู่กับลูกนะกับบุตรบุตรธิดาก็คือเพราะท่านยังมีลูกอ่ะนะแต่อย่าพูดอย่างนั้นท่านบอกว่าปฏิเสธคำนี้ไม่เป็นประมาณเพราะบุตรธิดาบางครั้งก็เกิดมีแก่มารดาด้วยเกิดเพียงลูบคลำอวัยวะเพราะฉะนั้นกิเลสของพระสกทาคามีนั้นเป็นธรรมชาติเบาบาง เบาบางด้วยเหตุสองอย่างคือเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว แล้วก็บางครั้งนะนานๆจึงจะเกิดทีถึงเกิดนานๆเกิดทีก็เกิดแบบ ไม่หนาแน่นก็คือเบาบางอะนะไม่มีกำลังมากอะไรไม่ปะทุซะ เดือดร้อนไม่ใช่ คำว่าสกทาคามีก็คือผู้กลับมาสู่โลกนี้เพียงครั้งเดียวด้วยอำนาจปฏิสนธินะปฏิสนธิในตระกูลทั้งหลายแค่ครั้งเดียวนะนะ แม้แต่ครั้งเดียวนี้เลือกเกิดได้นะไม่ใช่ว่าแบบแบบเขาส่งมาแบบนี้นะเรียกว่าส่งมาอย่างที่ตัวเองอยากจะมาด้วยนะ จริงๆแล้วพระสกทาคามีนี่มีหลายประเภท สกทาคามีประเภทอะไรบ้างเช่นผู้ใดเจริญสกทาคามีมรรคในโลกนี้แล้วปรินิพพานในโลกนี้ผู้นั้นก็ไม่เรียกพระสกทาคามีตรงนี้นะ พระพุทธเจ้าเป็นพระสกทาคามีไหม ผ่านสกทาคามีไหมผ่านแต่ก็ไม่ใช่พระสกทาคามีที่กำลังพูดถึงพระสารีบุตรเป็นต้นท่านเหล่านั้นก็เป็นสกทาคามีก่อนหน้านี้เหมือนกันแต่ไม่ไม่พูดถึงไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่ที่เรียกว่ากลับมาสู่โลกนี้หรือผู้ใดเจริญมรรคในโลกนี้ไปเป็นพระอรหันต์ในเทวโลกปรินิพพานในเทวโลกก็ไม่เรียกว่าพระสกทาคามีที่กำลังพูดถึงอยู่นี้ หรือผู้ใดเจริญมรรคในเทวโลกแล้วก็ บรรลุมรรคในเทวโลกบรรลุโสดาในเทวโลกแล้วมาปรินิพพานในมนุษยโลกก็ไม่จัดเข้าในที่นี้ แม้ผู้ใดเจริญมรรคในโลกนี้แล้วบังเกิดในเทวโลกดำรงอยู่ในเทวโลกจนสิ้นอายุบังเกิดในเทวโลกอีกคือหมายความว่าสูงสูงขึ้นไปแล้วปรินิพพาน ก็ไม่เอาแต่เอาเฉพาะพวกไหนพวกที่เป็นมนุษย์ไปเกิดในเทวโลกจุติจากเทวโลกมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วบรรลุเรียกว่าพระสกทาคามีที่กำลังพูดถึงอยู่นี้ เพราะฉะนั้นท่านก็เรียกว่ากำหนดวัฏทุกข์ได้อะนะ เพราะว่าถือว่า เกิดอีกแค่ครั้งเดียวในในตระกูลใดตระกูลหนึ่งก็ทำที่สุดแห่งวัฏทุกข์ได้ผู้ใดปรารถนาที่จะทำให้สิ้นไปแห่งวัฏทุกข์ดังกล่าวไป ทำไงดี สีเลสเววะเนี่ยนะก็คือ พึงเป็นผู้ทำบริบูรณ์ในจตุปาริสุทธิศีล เป็นผู้ประกอบในการฝึกจิตของตนด้วยสมถะทำฌานไม่ให้เหินห่างวิปัสสนายสมนาคโตประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนาเนี่ยนะอนุปัสสนาเจ็ดเสร็จแล้วบอกว่าพรูเหตา สุญญาคารานังเป็นผู้ยังสุญญาคารให้เจริญ อธิบายว่าพรูเหตาสุญญาคารานังนี้ภิกษุเรียนเอากรรมฐานด้วยอำนาจสมถะและวิปัสสนาแล้วเข้าไปยังเรือนว่างตลอดวันและคืน อันนี้เรียกว่าเจริญสุญญาคารปรารถนาเป็นพระสกทาคามีก็สำเร็จเนี่ยนะก็สำเร็จ